สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ของจำนวนที่มีค่ามากๆ โดยนำใบงานที่ แปด ของ dltv มาสอนแล้วก็เฉลยนะคะ มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปอีกรูปหนึ่งนะคะ โดยจะอยู่ในรูปของ a คูณสิบ ยกกำลัง n นะคะ ก็คือ a เป็นตัวเลข ซึ่ง a นี้จะต้องมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไปจนกระทั่งถึง เก้า กว่าๆนะคะ ก็คือน้อยกว่า สิบ นั่นเอง และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือตัวกำลังของเขาเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็ม อาจจะเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบก็ได้นะคะ ถ้าค่าของเลขมากๆนะคะ n ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าค่าของเลขน้อยๆนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนในใบงานถัดไป ค่า n ของเราก็จะเป็นลบนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเน้นไปที่กลุ่มค่ามากๆนะคะ ซึ่งค่า n ของเราก็จะเป็นบวก ทำยังไงไปดูกันต่อเลยค่ะ อย่างเช่นคุณครูกำหนดเลขมาให้เป็น สามพัน นะคะ วิธีการของนักเรียนก็คือจะต้องจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณกับ สิบ ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ คิดง่ายๆ สามพัน ก็เกิดจาก สาม คูณกับอะไรคะ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาแปลง หนึ่งพัน ตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังว่าจะเป็น สิบ ยกกำลังอะไรแค่นั้นเอง ค่าตัวแรก สาม มีค่าอยู่ระหว่างนะคะ หนึ่ง กับ สิบ แล้วนะคะ ค่าตรงนี้จะต้องเป็น หนึ่ง กว่าๆจนถึง เก้า กว่าๆนะคะ ดังนั้น สาม อยู่ตรงตามเงื่อนไขแล้วนะคะ ต่อไปก็มาแปลง หนึ่งพัน ให้เป็น สิบ ยกกำลังนะคะ หนึ่งพัน เกิดจาก สิบ คูณ สิบ คูณ สิบ นั่นก็คือ สิบ ยกกำลังเท่าไหร่คะ สาม นะคะ นี่ก็เป็นรูปที่ถูกต้องสมบูรณ์ของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราสามารถเขียน สามพัน เป็น สาม คูณ สิบ ยกกำลัง สาม ได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง สามพันห้าร้อย นะคะ ต่างจากข้อเมื่อสักครู่ตรงที่ ด้านหลังนะคะ เพิ่มมาห้าร้อยนะคะ วิธีการ นักเรียนดูว่า ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณครู ใส่จุดอยู่ตรงนี้ คุณครูต้องการที่จะทำให้ จุดของครูเนี่ย เปลี่ยนไปในตำแหน่งที่ ให้เลขหน้าของเขามีค่าระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เนี่ย คุณครูควรจะเลื่อนจุดนี้ไปกี่ตำแหน่งคะ นักเรียนลองเลื่อนดู เลื่อนไปหนึ่ง ข้างหน้าก็เป็น สามร้อยห้าสิบ ยังไม่ใช่ เลื่อนไปสอง ข้างหน้าเป็น สามสิบห้า เกินไปแล้วนะคะ เพราะ A ของเราต้องอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ นะคะ มีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบ พอเลื่อนไปอีกจุดหนึ่งมีค่าเป็น สามจุดห้า สามจุดห้า ก็ถือว่ามีค่า ตั้งแต่หนึ่งจนถึงน้อยกว่าสิบแล้วนะคะ ดังนั้นจุดที่คุณครู จะ ขยับก็จะไปอยู่ที่ หลังเลขสามนะคะ ดังนั้นครูก็จะเปลี่ยนเป็น สามจุด ห้า นะคะ ซึ่งคุณครูขยับไปกี่จุดนะคะ ให้เอาจุดนั้น มาเขียนเป็น เลขชี้กำลังของเขานะคะ ขยับไปหนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะคะ ก็จะเป็นสิบยกกำลังสามนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือ เลื่อนจุดนะคะ ไป ข้างหน้า ถ้าเลื่อนไปข้างหน้ากำลังเป็นบวกนะคะ อ่า เลื่อนกี่จุดก็นับจำนวนเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ อันนี้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างจำนวนเต็มนะคะ กับ จุดทศนิยมนะคะ ต่อไป ใช้วิธีการเดิม นะคะ ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย สามแสนห้าหมื่นหกพัน นะคะ ปกติ สามแสนห้าหมื่นหกพัน ถ้าเขียนเป็นจำนวนเต็มก็คือจุดศูนย์ใช่ไหมคะ จุดของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าใช้ เทคนิคการเลื่อนจุดเหมือนที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนก็จะเลื่อนไปกี่จุด ถึงจะทำให้ข้างหน้าเขามีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงน้อยกว่าสิบนะคะ เลื่อนไปกี่จุดคะ อ่า ลองดูซิ หนึ่งจุดข้างหน้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามหมื่นกว่าอยู่ เลื่อนไปสองจุด ข้างหน้าเป็น สามพัน กว่า เลื่อนไปอีกหนึ่งจุด ข้างหน้าเป็น สามร้อยห้าสิบหก นะคะ ถ้าจุดอยู่ตัวนี้ เลื่อนไปอีกหนึ่งจุด ข้างหน้าเป็น สามสิบห้า เลื่อนไปอีกหนึ่งจุด ข้างหน้าเป็น สามจุดห้ ห้าหก สามจุดห้าหก อยู่ระหว่าง เงื่อนไขนี้พอดีนะคะดังนั้นจุดของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนก็เขียนจุดทศนิยมใหม่เลยเป็น สามจุดห้าหก นะคะจะเขียนศูนย์ศูนย์ต่อก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะคูณอยู่กับสิบยกกำลังอะไรเลื่อนไปกี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเลื่อนไปห้าครั้ง หรือห้าจุดก็ยกกำลังด้วย ห้าตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะถ้าทำในข้อสอบก็สามารถใช้วิธีการนี้ก็จะเร็วขึ้นนะคะหรือจะใช้วิธีการกระจายเหมือน วิธีการในตัวอย่างที่หนึ่งก็ได้นะคะต่อไปมาเพิ่มความเข้าใจจากแบบฝึกหัด ในใบงานที่แปดกันเลยนะคะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n โดยที่ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ แต่น้อยกว่าสิบ และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อหนึ่ง สามร้อยเท่ากับสามคูณอันนี้สามร้อยก็มาจากสามคูณหนึ่งร้อยนะคะอันนี้ใช้วิธีการกระจายเหมือนข้อที่หนึ่งที่คุณครูแสดงในตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะจากนั้นก็เปลี่ยนหนึ่งร้อยให้เป็น สิบยกกำลังนะคะหนึ่งร้อยก็คือสิบคูณสิบ นะคะดังนั้น หนึ่งร้อยก็จะเป็นสิบยกกำลังอะไรคะ สองนะคะเช็คแล้วว่า a มีค่า อยู่ระหว่างตรงนี้แล้วก็ถูกต้องสิบยกกำลัง n n เป็นค่าบวกนะคะก็ จบเพียงเท่านี้นะคะเวลานักเรียนทำเสร็จแล้วต้องมาเช็คด้วยว่าข้างหน้าของนักเรียนอะ เป็นเลขที่อยู่ในเงื่อนไขไหมคือมีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงน้อยกว่าสิบนะคะแต่ตัวอย่างนี้เขาเขียนไว้ให้เราแล้วแสดงว่า ไม่ยากนะคะเราก็แต่ว่าเวลาที่นักเรียนทำเองจะต้องเช็คตรงนี้ดีๆนะคะ ต่อไปหกร้อย เรียนแบบข้อที่หนึ่งเลยก็คือหกคูณอะไรคะ หนึ่งร้อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นหกคูณ สิบยกกำลังสองนะคะเปลี่ยนหนึ่งร้อยเป็นสิบยกกำลังสอง ข้อสามนะคะอันนี้ง่ายๆอยู่ สี่พัน ก็เป็นสี่คูณหนึ่งพันนะคะ ก็จะแปลง หนึ่งพัน เป็นสิบยกกำลังอะไรคะ สามเก่งมากค่ะเพราะเกิดจากสิบคูณสิบคูณสิบนะคะแล้วถ้า ห้าพัน ล่ะคะเป็นไรเอ่ย ห้าคูณกับ หนึ่งพัน เก่งมากแล้วจะเป็นอะไรต่อคะ ห้าคูณกับ สิบยกกำลังสามหรือใครจะจำอย่างนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัวก็เป็นสิบยกกำลังสาม หนึ่งร้อยมีศูนย์ สองตัวก็เป็นสิบยกกำลังสองแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเขาเป็น เลข สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านก็ใช้ วิธีการนี้ได้นะคะ ต่อไปเริ่มยากขึ้นมานิดนึงข้อที่ห้านะคะ อันนี้ ใช้วิธีการเลื่อนจุดหรือจะกระจายเหมือนเขาก็ได้นะคะ วิธีการเดียวกันนะคะสอง สาม มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไปสามจุดก็จะคูณด้วยพันไปสี่จุดก็คูณด้วยหมื่นไปห้าจุดก็คูณด้วย แสนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ จะเป็น สี่จุดห้า คูณกับ หนึ่งพัน หรือ สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังอะไรคะ เลื่อนไปสามจุดก็ สิบ ยกกำลังสาม หรือจะเขียนกระจายจากตัวนี้ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ พยายามใส่จุดตรงไหนที่จะทำให้ค่าอยู่ระหว่าง หนึ่ง กว่านะคะ จนถึง เก้า กว่าๆนะคะ ตัวนี้ก็ใส่จุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือตัวนี้ อยู่สามตำแหน่งก็เป็นคูณกับ หนึ่งพัน ใช้วิธีการนี้ก็ได้ ก็จะเป็น ห้าจุดหก คูณ หนึ่งพัน นะคะ หรือ ห้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสาม นะคะ ข้อนี้ เจ็ดหมื่น เป็นเลขกลมๆง่ายมาก เจ็ดคูณ หนึ่งหมื่น ได้ เจ็ดหมื่น จากนั้นก็แปลง หนึ่งหมื่น เป็น สิบ กำลังอะไรคะ ศูนย์ สี่ตัวก็ สิบ กำลัง สี่ นะคะ แปดหมื่น ง่ายอีกแล้ว เป็นอะไรคะ แปดคูณกับ หนึ่งหมื่น เป็น แปดคูณ สิบ ยกกำลัง สี่ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่จุดตรงนี้ ด้านหลังมีอยู่ห้าหลัก เราก็คูณด้วย ศูนย์ ห้าตัวนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เจ็ดจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า นะคะ ต่อไปข้อที่สิบ นะคะ ใส่จุดตัวไหนดีเอ่ย ถึงจะมีค่าอยู่ตั้งแต่หนึ่งกว่าๆถึง เก้ากว่าๆ ใส่ตรงหลังแปดนะคะ ข้างหลังมีกี่ตัวก็คูณเข้าไปด้วย หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเป็น แปดจุดเก้าห้า นะคะ คูณอยู่กับใส่เลขหนึ่งก่อนแล้วนับหลักตัวนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เป็น สิบ ยกกำลัง ห้า นะคะ อ่า ตอนนี้ข้างบนเขียนคูณก่อนก็ได้นะคะ ถ้าตามฟอร์มของตัวอย่าง แต่ถ้านักเรียนคิดในกระดาษทดสามารถตอบได้เลย อ่ะ มีศูนย์อยู่ทั้งหมดห้าตัว นะคะ แล้วก็แปลงเป็น แปดจุดเก้าห้า คูณ สิบ ยกกำลังอะไรคะ ห้า นั่นเอง นะคะ ก็เสร็จข้อที่หนึ่งใหญ่ ต่อไปข้อที่สองเขาบอกว่า จงวงกลมล้อมรอบจำนวนในวงเล็บ ที่มีค่าเท่ากับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้เปลี่ยนจากเลขไปเป็นสัญกรณ์วิทย์ ข้อที่สองมีสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มาให้ ดูซิว่าเขาจะแทนเลข อะไรนะคะเก้าคูณสิบยกกำลังห้า สิบยกกำลังห้ามีศูนย์กี่ตัวคะ ห้าตัวเก่งมาก ก็จะเป็นเก้าแล้วก็เติมศูนย์ไปอีกห้าตัว มีค่าเท่าไหร่คะ เก้าแสนนะคะ เราก็ตอบข้อไหนคะ เขาให้วงกลม เราก็วงไป เก้าแสนอยู่ตัวหลังนะคะ ต่อไป สี่จุดเจ็ดคูณสิบยกกำลังหก นะคะ สี่จุดเจ็ด สิบยกกำลังหก นักเรียนเขียนสี่ แล้วก็เขียนเจ็ดก่อน ใส่ศูนย์ไปหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่าตรงนี้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เรียนมาแล้วว่าการคูณทศนิยมนะคะ ต้องมีตำแหน่งเท่ากับตัวตั้งกับตัวคูณบวกกัน ดังนั้นตัวนี้เราต้องเติม ตำแหน่งของเขาให้มีหนึ่งตำแหน่งนะคะ ศูนย์ตอนนี้ก็จะถูกตัดออกไป คำตอบของเราก็จะได้เป็นอะไรคะ หน่วยสิบร้อย พันหมื่นแสนล้านนะคะ ตอบสี่ล้านเจ็ดแสน คือตัวหน้าหรือตัวหลังคะ ตัวหลังเก่งมากค่ะ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ ใช้หลักการเหมือนเมื่อกี้เลย หรือใครจะใช้สูตรลัดเพิ่มเติมก็ได้ ก็คือ สองจุดเจ็ดเก้า อันนี้สองตำแหน่งใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนใส่ลบสองไว้เลย นะคะ คูณสิบยกกำลังเจ็ดนะคะ นักเรียนจะต้องเอากำลังนี้ลบออกสองนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสิบยกกำลังห้า ซึ่งมีค่าเท่าไหร่คะ เขียนสองเจ็ดเก้าแล้วเติมศูนย์ให้เขาอีกห้าตัวนั่นเองนะคะ อ่า ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสน นะคะ ตอบข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเทคนิคมาอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการทำ นะคะ ตัวนี้แสดงว่า หนึ่งตำแหน่งกับอันนี้สิบยกกำลังเก้าเราต้องเอาหนึ่งตำแหน่งนี้มาลบออกนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย พอเอาตำแหน่งนี้ไปลบแล้ว ตัวนี้เอาจุดออกได้เลย เป็นแปดสิบสองคูณสิบยกกำลัง แปดนะคะ ก็คือใส่แปดสิบสองแล้วใส่ศูนย์ให้เขากี่ตัวคะ แปดตัวนั่นเอง นะคะ แล้วก็นับหลักสิ หน่วยสิบร้อยขั้นทีละสามจากข้างหลังนะคะ การใส่ จุลภาคหรือคอมมาของเรา ตอบเท่าไหร่เอ่ย แปดพันสองร้อย ล้านนะคะ ตัวไหนเอ่ยคะ แปดพันสองร้อย ล้าน คือตัวหลังนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ตัวนี้เป็นสามตำแหน่ง ตัวนี้สิบนะคะ เอาสามตำแหน่งนี้ไปลบออกจากสิบนะคะ เหลือสิบยกกำลังเจ็ด แล้วเอาจุดนี้ออกไปเลย ก็จะเป็นสี่ หก ห้า สอง คูณสิบยกกำลังเจ็ดนะคะ จากนั้นทำไงเอ่ย เติมศูนย์ให้เขากี่ตัวคะ สี่ หก ห้า สอง เติมศูนย์ไปอีกเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็นับขั้นทีละสามจากข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใส่จุลภาคขั้นเพื่อให้อ่านหลักเลขได้ง่ายขึ้น คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ ล้าน ตอบตัวไหนเอ่ย ตัวหน้านะคะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ สำหรับการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับเลขมากๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากำลังของเขาจะมีค่าเป็นบวกนะคะ A คูณสิบยกกำลัง n n ตัวนี้จะมีค่าเป็นบวกนะคะ ในกรณีที่เป็นเลขมากๆ อย่างเช่นข้อนี้เห็นไหมคะ เป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านนะคะ กำลังเขาก็จะเป็นกำลังเป็นสิบนะคะ ถ้าเลขเยอะขึ้นก็จะเป็นกำลังบวกเพิ่มขึ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นค่าบวก แต่ถ้ากำลังเป็นลบก็จะเป็นพวกกลุ่มเลขค่าน้อยๆ เช่นทศนิยมนะคะ เช่น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ซึ่งจะได้เรียนในใบงานถัดไปนะคะ อันนี้ครูก็ฝากความรู้คณิตศาสตร์เกี่ยวกับการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์จำนวนมากๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณครูได้ที่ช่องครูตู่ math ค่ะ สวัสดีค่ะ